Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดย GM Magazine
จริงๆด้วยอ่ะอายลายผ้าเขาแบบละเอียดมากจริงๆอ่ะ
โอ้ย
พี่มันใกล้ใกล้ไป
ที่แบบ
มันใกล้ไป
เปล่า ออกมาหน่อย ออกมาหน่อยมันจะได้ดูชัด นี่ไข่มุกไข่มุกรู้ไหมว่าที่เนี่ยเขาอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูผ้ายกทองขั้นสูงแบบราชสำนักไทยโบราณด้วยค่ะ
ค่ะ โห
โอ้โห ข้อมูลแน่นนะเนี่ยเหมือนไม่ใช่กมลเนตรเลย
อ้าวผมกเมนโนดไงครับแห่หนูเป็นนักเขียนหนูก็ต้องหาข้อมูล
<laughs>
อ๋อเหรอ
อ๋ออันนี้คือหน้าเหนือใช่ไหมคะทำหน้าแบบชนะแล้ว
ทำมั่นหน้าทำหน้าตาชนะใส่อีก
<laughs> หนูอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงได้ทำสวยขนาดนี้อะ
ก็ฝีมือเขาอะเนาะเขาก็ทำกันมานานเหมือนเป็นแบบหัตถกรรมของท้องถิ่นไงหนูรู้ไหม
พี่ไอายชอบสีอะไรอ่ะ
พี่ชอบสีเข้มๆไม่ชอบสีจี๊ดจ๊าดอะ
เด็กๆทั้งสอง ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับผ้าไหมถามพี่คนนี้ได้พี่เขาเป็นคนตลก
โอ้โห
เขาเป็นคนท้องที่
ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีครับ
พี่แจ็ค
แจ็คไหน
แจ็คเมื่อกี้
ใช่เราเคยเจอกันเมื่อกี้เลย
ไม่มีนะครับผม
เราไปดู
ไม่ใช่
คือพี่เพิ่งเจอน้องๆครั้งนี้ครั้งแรกเองนะครับ
แต่หนูจำได้ทรงผมเดียวกันเลยเนี่ย
ไม่มีฮะคนตัดผมแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวครับผมพี่เองครับ
มา โอ้โ
ใช่
พี่เป็นคนพื้นที่ที่นี่คุ้นหน้าคุ้นตาพี่ใช่ไหม
ห ใช่หนูคุ้นมากเลยอ่ะ
น้องๆคงอาจจะเคยดูทีวีผ่านตากันมาแล้ว
ดาราเหรอ
ช่อง 3
เรื่อง
เคยดูไหมฮะคุณชายจุฑาเทพ6 คนจุฑาเทพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามีแค่ห้า
คนแรกชื่ออะไร
ธราธรผมเอง
คนที่ 2 คนที่ 3 คนที่
ปวรรุต พุทธิพัฒน์ พัชชานนท์
4 คนที่
รณพี
5และคนที่ 6คือพี่เอง
ชื่อ
คุณชาย ทรพี ตอนนี้ถ่ายไปแล้วเกือบ7 ปียังไม่ on air เลยเพราะอะไรก็ไม่ทราบ
โอ้ยนานไปแล้วเนี่ย
อ๋อเ
แต่
น่า
ขาตัด
พี่เบิ
เปลี่ยน
จบแค่คนที่ห้า
กค่าตอนมาแล้ว
อ๋อเบิกมาแล้วด้วย
<laughs> พี่ happy จะ on ไม่ on แล้วแต่เขา
ไม่เป็นไร
<laughs> เอาอย่างนี้น้องๆมองรอบๆกันแล้วกันเห็นผ้าไหมเต็มไปหมดใช่ไหม
อ่ะ
พี่แต่งเพลงเกี่ยวกับผ้าไหมเอาไว้ให้น้องๆฟังด้วย
เฮ้ยพี่มีความสามารถในการแต่งเพลง
โอ้ย
พี่ความสามารถรอบด้าน
ต้องฟังแล้วแหละ
อยากฟังไหม
ฟังค่ะ
เอาละอยากถามว่ารักไหม
รัก
เฮ้ยตอบโต้เหรอ
<laughs> แน่นอน
เหนื่อยนักแล้วรักไหม
รัก
โอ้โห ฉันคงยังมีใจตอบว่ารัก อยากถามว่าทอไหม พี่ตอบเลยว่าได้ ไปเลยเดี๋ยวพี่จะพาไปทอไหมตรงนู้นไปไปทุกคนไปเดี๋ยวจะพาไปดูการทอผ้าไหมแบบยกทอง
อ้าว ไป
อลังการมากตามมาอยากถามว่าทอไหม ไปรีบเดินรีบเดินเร็วเร็วเร็ว เอาล่ะครับน้องๆทั้ง3นี่ก็คืออย่างที่พี่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับผมนี่คือ ผ้าการทอผ้าไหมแบบยกทองครับที่แรกและก็ที่เดียวที่เหลืออยู่ในประเทศไทยครับผมเป็นยังไง
สวยสวยมากรายละเอียดมากมากค่ะ
แน่นจับได้ไหม
สังเกตดูสังเกตดู มีลายต่างๆนานากันไปนะครับผม
หนูอยากรู้ว่าราคาผืนนี้แพงไหมคะแม่คะ
เท่าไหร่ครับคุณแม่
แพงเท่าไหร่หนูก็จะสู้
280,000สู้เลยค่ะพี่ไอ
200,000
สู้เลย
เท่าไหร่นะครับ
280,000เกรสเดี๋ยวพี่ช่วยออก700
280,000 พี่เก
พี่มีน้ำใจมาก พี่ช่วยอายออก 1,000
มุกให้เท่าไหร่
200
มา
งั้นแม่ทอต่อไปแล้วแม่ให้คนอื่นดีกว่าค่ะ
อ้าวแต่ละผืนละผืนเนี่ยใช้เวลาในการทอค่อนข้างนานนะครับผมแต่ละผืนก็จะมีเวลาการทอแตกต่างกันไปนะครับผมแล้วก็มิติของลายเนี่ยจะไม่เหมือนกับผ้าไหมของจังหวัดอื่นๆลองดูให้ดีลองดูให้ดี
เอากระจกส่องอาจจะเห็นลายเห็นไหม
เฮ้ยพี่เกดยูรู้ได้ไงอ่ะ
อ๋อแม่เขาบอกมีลายจริงๆอยู่ข้างล่าง
เป็นงานคราฟต์งานฝีมือเป็นความเป็นไทยอ่ะที่มันไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าที่อื่น
ฮะ
มันมีคุณค่าทางจิตใจมากจริงๆ
เลย แล้วมันก็มีมูลค่าด้วย
ใช่
ต้องครับผม
มีทั้งสองอย่างแล้วคือแบบมันควรอนุรักษ์เอาไว้มากๆ
นี่พี่จะเล่าให้ฟังปกติที่เราเคยเห็นคนทอผ้าไหมอย่างเงี้ยเราจะเห็น เขากระทบกระทบเงี้ยปึ้ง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 ใช่ไหม
แล้วก็ปาน
เพราะการทำอย่างเงี้ยทีนึงอ่ะ หนึ่งเส้นจะเข้ามาอยู่ตรงนี้
อ่ะ
กว่าจะได้ทั้งผืนแต่อันเนี้ยกว่าจะกระทบหนึ่งทีเขาต้องรอลายจากด้านหลัง
3 คนน่ะ
รอลายจากด้านหลังมาใช้เวลาประมาณ3นาที4นาทีกว่าจะมาทำแบบนี้
ได้หนึ่งเส้น
ต่อหนึ่งเส้น
หนึ่งเส้นปกติเวลาพูดถึงจังหวัดสุรินทร์แล้วเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าทุกคนเลยจะคิดถึงช้างผมก็เหมือนกันวันนี้เพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วผ้าไหมเนี่ยเป็นแบบเหมือน
ถูกต้อง
signature ของที่นี่เหมือนกันเนาะ
ถูกต้องถูกต้องนี่แหละพามาให้รู้กันและเป็นผ้าไหมระดับยกทองแบบนี้ด้วยนะ
ผืนหนึ่งเนี่ยมีใช้คนทออยู่ตั้ง4คน5คนตอนนี้ที่เนี่ยยังเหลือคนทอผ้าไหมแบบนี้กี่คน
ทั้งหมดเลยนะเท่าที่พี่อยู่ที่นี่มาเกือบ10
ใช่
กว่าปีนะ นับได้ประมาณ 700,000 กว่า
โอ้โหเยอะมากเยอะเกินไปหรือเปล่า
<laughs> พี่เป็นตลกปะเนี่ย
ขาอ่อนเลย
ดูหน้าพี่สิพี่จริงจังนะ
แต่พี่ดูเป็นคนจริงจังนะ
แต่ทรงผมพี่เนี่ยไม่
700,000 กว่า
ตลกผมเนี่ย
จริงจังนะ
700,000 กว่าแต่ว่าที่ทอกันมายุคต่อยุครุ่นต่อรุ่นจนตอนนี้เหลือประมาณ70เท่านั้นเอง
อ่า
ทำไมมันลดน้อยลงขนาดนั้น
แต่เป็นยอดฝีมือในการทอทั้งนั้นครับผมคนหนึ่งนี่ประจำการนี่ไม่ใช่ว่า 2-3 ชั่วโมงลุกนะ4 วัน
คือไม่ลุกไปเข้าห้องน้ำด้วยเลย
นั่งอยู่ตรงนี้4 วัน
ไม่กินข้าว
ลุกที ครับผมทานบ้างนิดหน่อย4 วันค่อยลุกคุณแม่นี่เกือบ5 วันแล้วใช่ไหมฮะที่นั่งอยู่นี้นั่นไงผมบอกแล้ว
นั่งทุกวัน
นั่ง
ครับ
แม่
ทุกวัน
ผม
แม่เพิ่งมานั่ง
แล้วก็ลุกทุกวัน
พี่ผมสงสัยอย่างหนึ่ง
สงสัยอะไร
ผ้าไหมที่เราเห็นเยอะๆเนี่ย ทั้งหมดทุกผืนทอที่นี่หมดเลย
อ้าว ผ้าไหมทุกผืนสินค้าทุกชิ้นทอที่นี่หมดเลยแล้วอาจจะมีเป็นบางชิ้นที่เขาเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมของตำบลข้างๆที่เขาส่งมาขายที่นี่ก็มี
อ๋อพี่นี่ข้อมูลแน่นนะเนี่ย
แน่นอน
ทำงานที่นี่
อ้าวปะโทนี่เพิ่งเลิกทำงานเมื่อกี้2 ชั่วโมง
<laughs> ทำไม่ไหว
โดนไล่ออก ล้อเล่นปะโถเอ้ยมันเหนื่อยก็พักงานบ้าง
ขอให้พักให้สบาย
โอ้ยพักให้สบายบ้าแล้ว
วลินทร์
ใครเรียก
ว่า
สวยเปล่า
เฮ้ย
เหมือนกันเลย หนูออกก็ได้
แจมแจมแจม
โอ้ยใกล้ไป
สวยเปล่า
สวย
ขอใช่ไหม
กระโปรง
ของหนูก็มี
โอ้โห
สวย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 ทั้งคู่แหละ
พี่อายกับกระโปรง
กระโปรงกับไม้แขวน
บ้า
พอ
แต่ในเวลาเราเห็นผ้าไหมเยอะแบบนี้เรารู้สึกว่าตอนที่เข้าไปดูที่เขาทำเนี่ยกว่าจะเป็นผ้าไหมได้แต่ละผืนเนี่ยใช้เวลานานมากนะ
นานสิทุกชิ้นเขาทำออกมาด้วยหัวใจของเขาด้วย แค่นั้นเองช่วยกันทนุบำรุงคือไม่อยากให้แค่ ช่วยดูแลของหมู่บ้านเราของทั่วประเทศไทยเลยดีกว่าที่เป็นโอท็อปหรือว่าเป็นของสินค้าของคนไทยเนี่ย
อย่างนี้ก็ต้องซื้อไปฝากญาติๆแล้วค่ะคงชอบกันน่าดู
พี่ว่านี้เหมาะกับหนูเหมือนกันมีความสังคมมากอ๋อ มีความโตเกียวอยู่บนหัว
วันนี้หนูมีความสุขมากๆเลยค่ะพี่ๆได้ทั้งเที่ยวดูผ้าไหมดูการทอแถมยังได้ช้อปปิ้ง happy
คือเวลาเรามาเห็นอะไรแบบนี้เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจไงแล้วเราเห็นแบบว่าความพยายามที่เขาทำกว่าจะได้ออกมาแต่ละผืน ควรที่จะอนุรักษ์ไว้
ต้องแล้วพี่ก็ดีใจเป็นคูณ2เลยนะ
ทำไม
คูณ10เลยก็ได้
คูณเยอะมาก
ที่ได้เห็นน้องผู้หญิงทั้งสองคนเนี่ย
สวย
ใส่ชุดไหมไง
น่ารักที่สุดน่ารักชุดไหมน่ารัก
ปากหวาน
มากมากปากหวานอย่างนี้
รัก 100%
อ่ะเราไปไหนกันต่อเนี่ย
ก็มีตลาด เทศบาลสังขะที่เขาจะมีเต้นออกกำลังกายพร้อมกันตอนเย็น
ดี
เฮ้ยดีเหรอมีเอ้ยโอ้โห
โอ้ยใจเย็นใจเย็นขายของตลอดเลยดีดีจะได้มีอ c เซสซอรี่แล้วก็ใส่แล้วก็ไปเต้น
เออใช่จริงเพราะว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
แล้วหนูงามเพราะอะไร
เพราะอ c เซสซอรี่
จะไปไหนกันมีโปรแกรมอะไรที่ไหนกันพี่ขอบายนะ
อ้าวบายอีกแล้ว
พี่ อีกแล้วอะไรเราครั้งแรกพี่อยู่ที่นี่พี่ขอบายแล้วกันเพราะว่าใจจริงพี่ก็อยากพาไปเที่ยวแหละแต่ว่า จำไอ้ที่เราไปดูผ้าไหมที่ทอกันยกทองได้ไหมมีปัญหาแล้วดิ
ทำไมอ่ะ
กุกกักกุกกักคุณแม่จิกหัวกันอยู่ตรงนู้น แย่งผ้าไหมทอกันอยู่
โอเค
มันเป็นรายได้ส่วนตัวเขาแย่งกันอยู่ตอนนี้
ต้องไปเคลียร์
วิกหลุดกันมีฟันยางหลุดก็มี ไอ้อะไรอะฟันปลอม
ฟันปลอม
แว่นเบิ้ลแตกมองไม่เห็นตอนนี้เดินตกข้างล่างหมดแล้วพี่ต้องขอดูแลลงไปดูแลตรงนู้น
ได้เลยพี่ขอบคุณพี่มากอย่ามาอีกนะ
ไม่มีมาไหนครั้งแรก
โอเค
ขอให้น้องๆเที่ยวให้สนุกนะคร
ขอบคุณครัับขอบคุณครับ
บขอบคุณมากครับผมไปแล้วไปแล้วแหมป่านนี้
บอกแล้วว่าพี่คนนี้เขาหน้าเหมือนแจ็คแฟนฉัน
เออ
แต่ผอมลง
ฮะ
แต่หนูอยากพายายไปทำฟันปลอม
เดี๋ยว
สงสารยาย
ซื้อวิกด้วยนะวิกหลุด
เร็วรีบๆจ่ายตังค์เล็งแล้วก็จ่ายตังค์เขาด้วย
สงสารยาย โอ้ใจเงินยายพี่เกณฑ์ยืมตังค์หน่อย
ไอ้นั่นน่ะไม่ต้องเอา
อันไหน
เอาไปแต่ไม้แขวน
พี่เกด
ไม่เห็นมีใครเต้นเลยอ่ะ
จะรู้ไหมอยากดูคนเต้นเนาะ
เออ
ได้
แต่พี่เต้นให้ดูได้ปะแบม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  ดูก่อน
Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota.